เอ้ยบรรยากาศบรรยากาศเมืองกาญบรรยากาศเมืองกาญสวยงามสวยงามพี่น้องหวานเจี๊ยบ มาเลย มาเลยมาเลยนิ่งๆมาเลยหน้าแปดสิบหน้าแปดสิบ ไปไปไปเราเดินทางกันต่อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะเชิบเชิบยาวไป ฮ่าฮ่า นี่เราก็มาวิ่งงานนะครับเราวิ่งสองคันนะครับเราวิ่งสองคัน ปะเราอยู่เมืองกาญนะครับพี่น้องสวัสดี อ่ามิรักแฟนเพลงทุกท่าน มามามา มาเลยมาเลยระวังนะระวังนะควายวัวควายระวังด้วยระวังด้วยเดี๋ยวตกใจ ครับ มามามาลงมอนะลงมอนะ มอต้นนะตรงนี้มอต้นนะ มีสวนหนึ่งมีสวนหนึ่ง กระบะขาว โค้งซ้ายนะโค้งซ้ายโค้งซ้ายลึกนะโค้งซ้ายลึกไม่รับนะไม่รับ แต่ปล่อยไหลได้ปล่อยไหลได้ค่อมได้ค่อมได้ ไปไป ดันเนินต่อนะ ดันเนินดันเนินดันเนินส่งมาส่งมา มอไซค์สวนเด้อหนึ่งมอไซค์สวนหนึ่งมามาค่อมมาเด้อค่อมมาเด้อกิ่งไม้เยอะกิ่งไม้เยอะ ระวังโดนไฟระวังโดนไฟ ส่งต่อเนื่องส่งต่อเนื่องเติมเติมคันเร่งมาเลยเติมคันเร่งมาเลยจ้าไปไปพี่น้องใคร ดูคลิปนี้นะครับผมพูดแบบนี้นะครับมันเป็นภาษาอะไรนะครับก็ ฝากไว้ อ่าเป็น เป็นสายรถบรรทุกอ่ะอ่าที่ว่าเราเราไปด้วยกันอ่านี่สวนหนึ่งนะรถตู้นะรถตู้สวนหนึ่งนะระวังด้วยโค้งขวาอ่อนช้อยนี่ประมาณนี้ เออก็ ผมจะพูดแบบ แบบ ก็ คุยโทรศัพท์กันนี่แหละครับก็บอกก็เราไปด้วยกันสองคันแต่เราไปด้วยกันสองคันเราก็คุยโทรศัพท์กันอีกข้างหนึ่ง นะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูถึงมันจะเป็นแต่ภาพทางนะครับ ก็โค้งซ้ายนะโค้งซ้ายไม่รับนะโยนนิดหนึ่งนะ ซ้ายขวาเลยนะซ้ายขวามีสวนสองนะมีสวนสอง น่าจะอยู่ช่วงโค้งพอดีน่าจะอยู่ช่วงโค้งพอดีห้ามล้ำนะ เก็บยังเก็บยัง เรียบร้อยมาเลยมาเลยมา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 ส่งมาส่งมาโล่งๆยัดในได้นะยัดในได้ ค่อมนะค่อมนะกิ่งไม้ซ้ายนะระวังนะกระจกแตกไม่หวานนะไม่หวานค่อมมาเลยค่อมมา ทราบทราบห่างสองร้อยเมตร โค้งซ้ายนะโค้งซ้ายโค้งซ้ายโล่ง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  มีสวนหนึ่งมีสวนหนึ่งมีสวนหนึ่ง ระวังด้วยระวังด้วยพ้นโค้งยัง โอเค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 มาเลยนี่ก็เป็นความรู้นะครับใครขับรถบรรทุกหรือว่ารถอะไรก็ช่างถ้าไปกันเป็นกลุ่มคณะนะครับก็ ก็สามารถบอกได้เป็นเป็น ก็ดูไปแล้วกันนะครับว่าผมพูดยังไงอะไรยังไงเนี่ยอย่างมองข้างหน้าอย่างเงี้ยเป็นโค้งนะอ่าคอมนะ แต่คันหน้านี่ต้องอ่านเกมเกมให้เก่งนะครับ โค้งซ้ายนะลึกๆเลยนะ มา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  สวนสองนะระวังด้วยระวังด้วยยกนะยกยกไหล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  กิ่งไม้ยกไหลนะกิ่งไม้ ระวังเด้อกิ่งไม้ซ้ายซ้ายซ้ายรถเก็ตหลบแล้วหลบแล้วระวังกิ่งไม้เด้อกิ่งไม้แลบออกมาถนนกลางเลย เติมเลยนะเติมเลยนะขึ้นเขานะเติมเลยนะ เติมเลยเติมเลยขึ้นมอขึ้นมอมอต้นหรือมอปลายย่าหวานเจี๊ยบมัธยมไปเลย ฮ่าฮ่า ยายยายเปิดขายเหรอ ไปไปไป มามามา ค่อมกลางมาเรื่อยๆเปิดทางให้แล้วจ้าค่อมกลางมาเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นทางสวนนะครับเป็นทางสวนเลน ถ้าเรามาสามสี่คันอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้วิธีเหมือนผมได้นะ อ่าอันนี้ถ้าคลิปตัวนี้มีสาระหรือว่า เหตุผลดีหรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกด้วยครับมันเป็นภาษาอะไรอ่าเป็นภาษาคนขับรถบรรทุกไหมเป็นภาษาคนขับรถบัสไหมเป็นภาษาพวกมอไซค์ อ่าไหมอะไรไหมอะไรประมาณเนี้ย ถ้า ถ้าเราไม่มี สัญญาณโทรศัพท์หรือว่าอะไรนะเราใช้สัญญาณไฟเอา สวนหนึ่ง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 คันดำสวนหนึ่งคันดำระวังด้วยระวังด้วย สัญญาณไม่มี ลงมอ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  ส่งมาเลยส่งมาเลย ใช่ใช่สัญญาณไม่มีสัญญาณไม่มียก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 มอไซค์อยู่ในโค้งยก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 มอไซค์อยู่ในโค้ง มอไซค์สวนมาหนึ่งด้วย เอา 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 เติมมาเติมมาแซงมอไซค์เลยแซงมา แซงเลยแซงเลย มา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  มามีรถสวนแล้วนะจะมีรถสวนนะ พ้นยังพ้นยังเก็บยัง เก็บยัง โอเคโอเคเก็บแล้วนะเก็บแล้วนะเก็บเรียบร้อยเก็บเรียบร้อยมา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  ลงเขานะ อีกหนึ่งกิโลข้างหน้าเลี้ยวขวาอีกหนึ่งกิโล บรรยากาศสวยงามครับก็ เอฟ ซี ท่านใดก็ดูคลิปนี้ก็มีประโยชน์ก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับข้างๆบ้านให้ด้วยแล้วกันนะครับถ้ากดกระดิ่งกดระฆังนะครับก็ไปกดติดตามไว้ให้ด้วยบาทเจี๊ยบ ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ใช่กดไลค์กดแชร์นะครับโค้งขวา โค้งขวาลึกๆลึกๆนะลึกๆนะ มาโล่ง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 ตัดได้ตัดได้เตรียมเลี้ยวขวา มุ่งหน้าไปไซโยกไปไซโยกน้อย ไปไปไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่จุ่มครับสวัสดีแมวบางโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยเชิ๊บเชิ๊บก็จะเรียบแฮลแฮแฮลแฮ